อ่าวันนี้ออกัสมีกล่องสุ่มนะคะ เป็นกล่องสุ่มคุกกี้นะคะ อ่ะคุกกี้อะไร
คุกกี้น่ารัก
<laughs> คุกกี้น่ารักอ่ะขอดูขอดูตัว top ของคุกกี้หน่อยได้ไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
มีนม สตรอเบอรี่ เผือก ช็อกโกแลต บลูฮาวาย นมชมพู ชานม ชาเขียว
และ
ซีเคร็ท
และ secret เรามาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน จุ๊บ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 อืมอ่ะออกัสสุ่มได้เลยค่ะ มีกรรไกรมาให้ ใครทำอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
หนู
หนูทำเอง มาลุ้นกันก่อนใช่ไหมเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นก่อนใช่ไหมว่า ในนี้เราจะได้กล่องสุ่มอะไร ใช่ไหมคะ อ่าจับไปเลยค่ะ
กล่องสุ่มอยู่ในนี้
เราจะได้ตัวอะไรใช่ไหมเราต้องมาดูตัวตัวนี้ก่อนลำดับต่อไปวิเล็บแหม <laughs>
ได้ซีเคร็ท
ว้าวได้ secret ด้วย เย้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 ได้ secret ไหนตัว secret ขอดูก่อน อ่า secret จะตัวนี้เนาะนี่ secret จริงไหมอ่าไหนลองรุ้นดูสิคะ secret จริงไหม ช่วงนี้ก็จะแบบเห่อๆกันนิดนึงนะคะ กล่องสุ่มกล่องจุ่มกล่องใจอ่ะตัดได้เลยค่ะ อยู่โรงเรียนเด็กก็พาเล่นอยู่บ้านลูกก็พาเล่นจังแมนเหมื่อยเด้ นี่ อุ้ยน่ารัก คุกกี้ secret นี่ค่ะคุกคุกกี้ secret รอบหน้าเราจะทำอะไรดีคะ
ชาไข่มุก
ใช่ <laughs> โอเค บ๊ายบาย